น้องแมวของเรานะคะ อยู่บนคอนโดแมวแล้วเรียบร้อย
น้องก็จะพาแมวไปน้องเฮ้ยน้องก็จะ น้องก็จะ FarisFun Channel ชดา
ว้าว วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
แนะนำน้องเหมียว Tiger นะครับ
ฮะ มีน้องเหมียวมาเหรอครับ
ใช่ครับ
สมาชิกใหม่ของเราเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ไหนดูหน่อยสิ
โอเค
นะคะน้องสมาชิกใหม่ของเรา น้องเหมียว Tiger นะคะเออใครให้มาครับผม
ลุงจุดกับป้าว่านะครับ
ลุงจูดกับป้าล่าใช่ไหมโอ้ น่ารักจังเลย ไหนเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะพ่อ
อ่า
สำหรับน้องเหมียว Tiger วันนี้
น้องเหมียว
มีปลอกคอสามสีเลยนะคะ
ก็มีของเล่นแมวนี่นะครับลุงลุงจริง
ของเล่นแมวอันนี้ใครเลือกเนี่ย น้องฟาริสใช่ไหม
ใช่
น้องฟาริสเลือกนะคะ แล้วก็มีของเล่นใช่ไหมคะ
ของ ของเล่นแมวอีกนะครับนี่ของเล่นแมวเห็นไหม
น้องเหมียว Tiger นะคะ นี่ นี่ อุ้ยปลอกคอน่ารักจังเลย น้องฟาริสนั่นเขาเล่นปลอกคอตัวเอง อืม เห็นไหม
คือที่รับเล็บเล็บแมวนะครับนี่นะครับเป็นเชือกปากเห็นไหม
โอ
นะครับ
้
นะ
ค่ะ แล้วมีของเล่นกระดิ่งด้วยใช่ไหมคะ
นี่ มีกำมะหยี่ด้วยนะครับเป็นไม้นี่เป็นไม้นะครับ มีของเล่นด้วยเวลาเขาตีเขาดันมันก็จะดันหมุนไปอย่างเงี้ยนะครับ นะ อันนี้คือส้วมแมวนี่สุขาแมว สุขาแมวก็จะมีช่องให้เขาเดินเข้าไปแล้วก็ใส่ทรายเข้าไปวิธีการใส่ทรายเราก็เปิดเนี่ยนะครับเปิดเปิด เปิดเนี่ยนะครับแล้วเปิด เปิดฝา
เร็ว
แล้วเปิดฝาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็เอาทรายใส่เข้าไป
อ๋อค่ะ อ๋อ เป็นที่อึของเขาที่ฉี่ใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ครับเป็นสุขาแมว นะมีฝาเปิดปิดได้เขาสามารถดันเข้าไปแล้วก็ดันออก
มันจะมีที่
อ๋อ
มาเองได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ทรายก็ไม่กระจายด้วยใช่ไหมคะ
ไม่กระจายเลยครับ
แล้วเขาก็สามารถดันออกมาเองได้
ใช่ อ่ะ มีช่องระบายอากาศด้วยแล้วก็มีมือจับด้วยสามารถยกไปที่ไหนก็ได้เห็นไหมครับเนี่ย
โอ้ ค่ะสะดวกเลยใช่ไหมคะ
นี่คือ ใช่ครับสุขาแมวส้วมแมวนั่นเอง ต่อไป
โอ้
อันนี้คือกรงแมวแบบพกพาเราสามารถพาน้องแมวเราไปที่ไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการนะเห็นไหมครับเนี่ยมีที่เปิดปิดด้วยนะครับอันนี้ยังไม่แกะยังไม่ ยังไม่เคยลองใช้ดูเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะสะดวกมากเลยนะกับการ พกพาน้องแมวไปไปหาหมอไปพบ นะครับสัตวแพทย์อะไรพวกนี้นะครับอันต่อไปอันนี้ที่นอนแมวนะครับแล้วก็เป็นเป้ในตัวด้วยนะครับอ้าวแกะออกดู แกะออกดูนี่แน่นะครับ สวยงามนะสวยงามนะครับ
นี่นะคะ พ่อลองสะพายให้ดูนะคะ โอ้สะดวกมากเลย อันนี้ที่ล็อกนะคะ นี่ไง เราสามารถล็อกแล้วก็ให้น้องแมวอยู่ข้างในได้นะคะ โอ้
แล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นฐาน เป็นฐานเนี่ยนะครับเป็นฐานแล้วก็ เราก็ทำเป็นที่นอนแมวได้นะครับโดยที่เอาเป้ตัวนี้ใส่เข้าไป
นี่
แล้วก็จะเป็นฐานรอง ไปในตัวเลย ครับ อ่านี่ครับ นะเป็นที่นอนแมวสบายเลยนะ
โอ้นุ่มเลยนะคะนี่
นุ่มเลยครับ อันสุดท้ายอันนี้เป็น คอนโดแมวนะคอนโดแมวเรายังไม่ได้แกะเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาแกะคอนโดแมวกันนะคะ
ใช่ ครับคอนโดแมว
Happy birthday to
ว้าว
ว้าว คอนโดแมวนะคะ
คอนโดแมว ไหน
นี่
ว้าว
คอนโดแมวว้าว
อุ้ย นิ่มไหม นิ่มไหมคะ
ไหนมีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ ว่าเป็นดี
นิ่มไหมพ่อ
นี่นี่
พ่อกำลังแกะกล่องคอนโดแมวนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะประกอบคอนโดแมวหน้าตาแบบนี้นะคะ
เขามีน็อตมาให้เดี๋ยวเราจะต้องประกอบตัวนี้เป็นคอนโดคอนโดแมว
นี่คือการประกอบบันไดใช่ไหมคะพ่อ
ใช่นี่คือบันไดอ่ะบันไดแมวอ่ะดูนะครับ สำหรับแมวเดินขึ้นกึ๊กกึ๊กกึ๊กนะครับ อันนี้ก็เป็นรูที่เขาเจาะไว้ให้แล้วนะครับนะบางทีอาจจะมองไม่เห็นว่ามันมีรูอยู่ ผมก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ โดยที่ ในรูปนี้มันก็อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ข้างล่างด้วย ก็ง่ายๆหมุนคนละข้างหมุนสวนทางกัน นะครับ นี่คือฐานนะครับฐานล่างแล้วก็น็อตแบบตัว N เห็นไหมเขาใช้ชุดคู่กับน็อตตัว N ตัว N คือตัวนี้นะครับนะทีนี้ผมก็ใส่แล้วนะครับเนี่ยผมก็ใส่แล้วมันจะมีรูไว้ให้นะครับแล้วก็ทำรูไว้ให้แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับน็อตตัว N ใส่เข้าไป นะครับก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ นะจากนั้นเราก็เอา ตัว เสามาใส่ นะครับผม
นี่ตอนนี้นะคะ น้องฟาริสก็เป็นไงครับ ได้คอนโดแมวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่พ่อประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้สูงมากๆเลยนะคะ
คนเดินเสร็จเลยนะ
อันนี้ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ว้าว สวยเลย
ถึงได้แล้ว
น้องแมวของเรานะคะ อยู่บนคอนโดแมวแล้วเรียบร้อย
ว้าว สวยจังแล้วก็สวยมากเลย
สวยไหมครับ
สวยเท่สุด
พ่อเขาชอบนั่นน่ะเขานอนแล้วพ่อ นี่
น้องก็จะพาแมวไปนอนเฮ้ยน้องก็จะ น้องก็จะ
อุ้ย ตอนนี้นะคะเราย้ายอุปกรณ์ของน้องเหมียว Tiger มาไว้ในครัวก่อนชั่วคราวนะคะ กันยุงนะคะ นี่ มีพัดลมให้ด้วยนะคะหนึ่งตัว นี่ไง เดี๋ยวรอน้องเหมียวมานอนนะคะ
วันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องนะครับ สวัสดีครับ
เย้ อุ้ยบ้านใหม่น้องแมวเหมียว